สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับผมจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน1.1.1 นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าจะมีการอัปเดตเป็น eFootball 2022 SEASON 2นะครับทุกคนก็มีการปิดอัปเดตกันเช่นเคยนะผมพรุ่งนี้วันพฤหัสนั่นเองนะครับผมเริ่มปิดตั้งแต่9โมงเช้านั่นเองนะครับ ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะผมจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับโอเคผมก็ตัวเกมได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับทุกคนจะมีการอัปเดตเป็น V 1.1.1 นะครับผมหรือว่าเวอร์ชัน1.1.1 นั่นเองนะครับ จะเรียกง่ายๆก็คือเป็นการอัปเดตเป็น SEASON 2เลยนะครับทุกคนก็จะมีการปิดอัปเดตแน่นอนครับผมพรุ่งนี้9โมงเช้านั่นเองนะครับและในส่วนของรายละเอียดนะผมที่มีการแก้ไขพรุ่งนี้นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของปัญหาข้อบกพร่องต่างๆนะผมจากการร้องเรียนจากผู้เล่นทั่วโลกนั่นเองนะครับผมเช่นการแก้ไขเวลาในบางโหมดนะผมจาก10นาทีกลายเป็น6นาทีนั่นเองนะครับทุกคนก็พรุ่งนี้สามารถปรับได้นั่นเองนะครับและปุ่มบังคับต่างๆนะผมแก้ไขเรื่องเสียงพากย์ไม่ทำงานนะครับผมตัวบั๊กของเกมนั่นเองนะครับผมหรือว่าปัญหาบั๊กของเกมนั่นเองนะครับ รวมถึงการเข้ามาใหม่ของแพ็คต่างๆนะครับผมทุกคนพรุ่งนี้ก็เตรียมเงินเตรียมทองกันได้เลยนะครับผมสำหรับ Premium Objective นั่นเองนะครับผมหรือว่าแพ็คมาใหม่นั่นเองนะครับ และในส่วนของ Division นะผมหรือว่าระบบลีกหรือระบบ rank นั่นเองนะครับก็พรุ่งนี้9โมงเช้าจะมีการรีแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็รางวัลประมาณนี้เลยผม 20,000 10,000 8,000 8,000นะผมจนถึง Division 9นั่นเองนะครับทุกคน Division 9ก็ได้แค่ 5,000นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยครับ ก็เล่นถึง Division ไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยครับผมรางวัลที่จะได้รับพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับ Ranking หรือ Division นั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับและเมื่ออัปเดตเสร็จแล้วนะครับทุกคนจะได้รับไอเทม Change Deal นะครับทุกคนหรือว่า ไอเทมนี้เลยทุกคนของขวัญสีชมพูนั่นเองนะครับจะได้รับการแจกนักเตะฟรี1คนนั่นเองนะครับทุกคนแต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นการแจกนักเตะแบบไหนนั่นเองนะครับแต่ว่าจะได้รับแน่นอนทุกคนนักเตะฟรี1คนนั่นเองนะครับโอเคผมแล้วก็ในส่วนของ อันนี้นะครับผมที่ตัวเกมได้ประกาศมานะครับว่า Player Image Data of Club Selection ของ Chelsea นะครับทุกคน อันนี้นะครับหมายถึงนักเตะ standard ของเชลซีนั่นเองครับผมที่เราอัพเลเวลจนตันนะครับผมแต่ว่ารูปมันไม่เปลี่ยนให้นั่นเองนะครับอันนี้ตัวเกมก็ได้รับทราบข่าวสารแล้วนั่นเองครับผมแล้วก็ทำการแก้ไขให้พรุ่งนี้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ Club Selection นะผมอันนี้ก็ยังไม่เกี่ยวกับฟีเจอร์ที่จะเข้ามาใหม่นะครับทุกคน สำหรับฟีเจอร์เชลซีที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือเข้ามาในคอมแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับในคอมนะครับผมแต่ว่าในโทรศัพท์มือถือยังไม่มาเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่าตัวเกมจะเพิ่มมาย้อนหลังหรือเปล่านะครับผมอันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับและสำหรับแพ็คที่เข้ามาใหม่ก็นี่เลยผมอย่างที่บอกไปนะครับผมนั่นก็คือ Premium Ambassador Pack ครับผมของ Lionel Messi นั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของ Lionel Messi นะครับทุกคนมีราคาอยู่ที่ 2,000 ทองนะครับผมสิ่งที่จะได้รับก็คือ Lionel Messi ของ Legendary นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้รับฟีเจอร์แถมอีก 10 ตัวนั่นเองนะครับแค่นั้นยังไม่พอผมจะได้รับ EXP 4,000 Training Program อีก 15 อันนั่นเองครับทุกคนประมาณนี้ครับสำหรับแพ็คของ Lionel Messi นั่นเองนะครับและต่อด้วยนี่เลยทุกคนแพ็คของ Premium Ambassador Pack ของ Neymar นั่นเองนะครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือเนย์มาร์ Legendary ของ PSG นะครับและก็จะได้รับ featured player ฟรีอีก 10 คนนั่นเองนะครับผมและก็ตามด้วย 4,000 Training Program อีก 15 อันนั่นเองนะครับผมเหมือนกับของเลโอเนลเมสซี่เลยนั่นเองนะครับราคา 2,000 ทองนั่นเองนะครับทุกคนและต่อด้วย Club Pack นะผม Club Pack มีราคา 1,500 ทองนะครับทุกคน สิ่งที่จะได้รับก็คือ 11 feature นะทุกคนหรือว่า full team เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอเทม up level นะครับผม 4,000 Training Program 7 อันนั่นเองนะครับผมแพ็คละ 1,500 ทองนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด 3 ทีมด้วยกันนั่นเองนะครับผมอาร์เซนอลโรม่านะผมนี่เลยครับสำหรับโรม่าก็ได้รับนักเตะ feature ไป 11 คนนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ ทีมสุดท้ายของ Club Pack นั่นก็คือเซลติกนั่นเองนะครับก็ได้รับไป 11 feature เช่นกันนะครับผมสำหรับเซลติกนั่นเองนะครับผมแพ็คละ 1,500 ทองนั่นเองนะครับและปิดท้ายด้วยนี่เลยครับทุกคน Premium Club Pack นั่นเองนะครับผมของ FC Barcelona นะครับผมมีราคา 2,000 ทองนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือ 1 ตำนานนะผมหรือว่า1 Legendary ของอันซูฟาตินั่นเองนะครับผมแล้วก็ 10 feature ของ FC Barcelona นั่นเองนะครับและจะได้รับไอเทม up level นะครับทุกคน 4,000 Training Program อีก 15 อันนั่นเองนะครับผมราคา 2,000 ทองนั่นเองนะครับ และต่อด้วย FC Bayern Munich ครับทุกคนราคา 2,000 ทองเช่นกันนะผมสิ่งที่จะได้รับก็คือ Legendary ของอูปาเมกาโน่นะครับผมแล้วก็10 feature ของ Bayern Munich นั่นเองนะครับและจะได้รับไอเทม up level ครับทุกคน 4,000 Training Program 15 อันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยครับผมเหมือนกับ FC Barcelona เลยนะครับและสุดท้ายผม Manchester United ครับผมเช่นกันครับ 2,000 ทองเช่นกันครับทุกคนสิ่งที่จะได้รับก็คือ Legendary ของ Marcus Rashford นะผมแล้วก็ 10 feature ของ Manchester United นั่นเองนะครับและก็จะได้รับไอเทม up level ครับทุกคน 4,000 Training Program อีก 15 อันนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยทุกคนราคาเท่ากันครับผม 2,000 ทองประมาณนี้เลยนะครับก็พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับผมสำหรับแพ็คเหล่านี้นะผมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะผมใน SEASON 2เองนะครับผมหรือว่าการอัปเดตเป็น SEASON 2เองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some.